ตัดนี้เนาะแม่หลวงเนาะ นี่เนาะ
เออตะทานะตะทานะ ลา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 เอออิงกา
นี่เนาะ
บริการในหลวงพ่อ
นี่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 
ตะทาโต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 ก็ล็อกบอกว่าเจ็บขนาดนี้เราโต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 น้องแจม ลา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 
นี่ สู้เขาสองคนอ่ะป้ากับเล่าขวัญไกลกะ
เล่าอย่าง เฮ้ยเล่าแม่จีตัวเล่ากะ
โอ้น้องไม่ได้เล่าเนอะน้องจะไปเล่าเรื่องอย่างไอ้ใกล้
จะไปมาแปลงหน้าซื่อตาใสเนอะแม่จีเนอะอีแม่ แม่เข้ามาเลย อีแม่อู้เลย ว่าป้าสีอ่ะแม่พี่แจมอ่ะอู้อย่างไรอีแม่
อย่าเสียมจะไปแอวห้างในเวียงอ่ะแล้วมันก็จวนป้ากับไกด์ไปตัวกันอ่ะป้ากันไปหมดนั่นน่ะ และยาสีมันบอกว่าน้องแจมอ่ะไม่อยากไปตัวครอบครัวป้ากับไกด์อ่ะ มันก้ายมันว่าอียาสีมันก็เลยมาถามป้านะกะว่าพิษหัวอย่างกันเอี้ย
อืมเป็นได้พี่แจมมีอะไรอย่างอ่ะนี่อย่างมาอู้กันตรงๆฮะ
อันอันน้องขอตัวเมื่อบ้านกันเนี่ยน้องลืมตากผ้าพี่แจม
หยุดเลยเมจิอยู่นี่ไม่ต้องไปไหนช่วยกันก่อน
หยุดเลยไหมจีอ่าอากาศออกขนาดเนี้ยตัวมันคนกันไหมจีฮะ
เออเอออันบักเกี่ยวกับเป็นหลวงแล้วดอกอันเป็นหลวงขอไปไปหาตุลุงกันเนอะ
มาได้ แม่หลวงแม่หลวงพอเหรอมีอะไรอย่างอ่ะที่อย่างมาอู้กันตรงๆเวลาไกด์จะไปเอาที่ไหนอ่ะไกด์อ่ะก็ชวนเขาไปตลอดอ่ะ
แล้วมันยังได้กันสู่เขาสองคนนี่ฮะ
เออน้องอืมน้องมากล้าอ้วไม่หลวง
แจมอู้มาเหรอ
แม่หลวงถ้าอู้แล้วมันจะพินหัวกันก็น่า
เออแบบพิษแบบพิษแบบพิษอู้มาเลย
ก็ได้ ร้านนี้ตึงห่มตึงเย็นดีขนาดนั้นเนาะ
น่าบรรยากาศดีดี
อืม
ร้านนี่งามขนาดเลยเนาะ
แต่กะ
อู้ เป็นดีแค่ใส่ทองมันหันตะร้านเหมาะเหมาะ วิดีโอคอลหาใส่ทองดีกว่า ใครคือใส่ทองมันมาหันตะ
พี่แจมพี่แจมพอแล้วป้าสร้อยโทรศัพท์ออกมาแล้วนะ
อันเดี๋ยวนี้ไปให้พวกตานอกก่อนเนอะ
เออไก่ฟังไปเถอะเดี๋ยวก่อนไก่ไก่เดี๋ยวก่อนไก่
ฮัลโหล ฮัลโหล ใส่ทอง ใส่ทองได้ยินก็ เออได้ยินแล้วเนี่ยเนี่ยร้านเนี่ยงามงาม งามขนาดเลยคนก็ต้องหัดตัวใครก็ตัวหันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โมนะเนี่ยมุมนี่ก็งามเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะตรงนี้ก็งามเนอะแต่การบ่ได้นะก็มีบัวมีอย่างใส่หมอหมอหันก็ท้องก็หันเนาะ
งามเจ้า
เออเออน่ะน่ะน่ะเหมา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 ะนี่
สบายเจ้า
แต่เพศของงามเพศของงามเนี่ยก็งามนะงามเนี่ยหน้ากาหน้ากาเออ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 เนาะไว้เฮาปากันมาก็ได้เนาะเออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ท้องอันเฮาตะอีก่อนเนาะแล้วเฮาก้อยมาแอวตะกันเนาะเออน่ะตึงเหมาะขนาดงามหลานเนี่ยไว้ก้อยมาเนอะอันตะอีก่อนเนอะเออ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 ได้ได้อ่ะใส่ท้องตัววางสายคือกำแหละวางสายกับเออปนวางบัดจ้างตัวน่ะกะวางเลยวางสายคือกำเออก็ป้นจ้างก็โทรเอาป้นวางสายบัดจ้างนะเออตัวก็วางบัดจ้างเอออันเหมาะเออแม่เจ๊วางสายคือป้ากันมั้
กดตัดนี่เจ้าปลากดตัดนี่กด
อ๋อกดตัดนี่เนาะเออวางสายแล้ว
อู้หล่าล่า
โอ้ยร้านนี้มันเหมาะแต่แต่เฮ้ยก็เติงหาจันเปงเฮาวิดีโอคอลหาจันเปงให้มันหันพ่องตัวดีกว่าเฮ้ยจันเปงนี่นะไปดีเอ็นดูลูกมันนี่ป้าไปไหนซักเตือเนี่ยต้องวิดีโอคอลหาจันเปงได้หูได้หันตัวเอ็นดูมัน
ป้า
เอ็นดูมัน
ป้ายังจะโทรอยู่กะ
เออก็เอ็นดูมันลูกมันจะเกยปลามาจะเอี้ยให้มันหันก็ร้านมันงามล่อ
แม่หลวงก็พอฮะแหละไปที่ไหนกุฏินี่นะก็ต้องวิดีโอคอลหาหรือบ้านก็ถ่ายทอดสดหากำคนกำคนน่ะอุ้ยล่างบ่ล่างอันหนึ่งก็สัญญาณบ่ดีซ้ำกำบ่ได้ยินแถมแล้วก็โอ้ดังดังนี่
แม่นหน้าแม่หลวงนอกเนี่ยอายขนาดค้นพอหน้าหมกหมก
ไก่แล้วตัวยังบอกคือแม่ตัว
เออน้องบอกฮู้ล่อว่าแม่ยาอี้อ่ะ
จะไปหูใหญ่บกองว่าแถวนะนี่ก็แฮมคนกำโทรศัพท์ปูนเย็นถ่ายหูแวดร้านไปร้านไหนนะก็ถ่ายไปสามแสนหูปุ่นอะ
น่ะไปไหนไผ่จะใครไปตัวยเตือหน้าน้องตึ้งหมุนไปอ่ะ
แม่กันนี่นะน้องจะมาป้าอีแม่ไปตัวแล้วเนอะ
ไก่แม่ก็ไข่หูไข่หันกับเปิ้นพ่องนะกาจะคือแม่อยู่บ้านวันค่ำวันค่ำเหมือนจันเป้งกับบ่ไหวเด้อ แม่ง้อมมา
อันนี้แม่ก็ต้องหยุด หยุดการเป็นประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านไผ่ไข่หูไข่หันไอ้ยังอ่ะก็คือเขาไปพ่อกับคนเดียวมาต้องโทรวิดีโอคอลหาคนอื่นมารบกวนคนอื่นเข้าใจก็
เต๊กับป้าโอ้เอาเข้าเข้านะอู้ดังขึ้นดังขึ้นติ๊กๆอะ
แม่น
ไก่ กำเนี่ยแม่มาย่ามซ้ำละคือแม่ไปโตยนะลูกเนอะ
แม่หลวงแม่หลวงช่วยกำโต๊ะ
เออ ป้า จะไปไหนอ่ะเขาก็ขึ้นไปตัวมดอ่ะ แต่ตั้งนี่ไปอ่ะต้องมีกฎกติกาขึ้นมา อ่ะ อันนี้คู่มือการใจโทรศัพท์สำหรับผู้สูงวัยและนี่ก็หูฟังจำเป็นต้องมีนะป้า ป้าเวลาไปที่สาธารณะห้ามโทรวิดีโอคอลเด็ดขาดเพราะคนอื่นไปจะรำคาญเปิ้นบอกจะอยากจะฟังว่าป้าจะอู้อะไรอย่างหูก็ เออถ้าเป็นไปได้นะป้าถ่ายวิดีโอเอาแล้วก็ส่งไลน์เขาใครอยากส่งเขาผ่านกระถ่ายวิดีโอใครหันนกใครหันไม่ถ่ายวิดีโอส่งเขาไปเนอะป้าเนอะส่งไลน์ส่วนตัวนะจะไปส่งในไลน์กลุ่มหมู่บ้านบ่ได้เด็ดขาดเนอะ แล้วเนี่ยแม่หลวงอะพิมพ์ฮือละตัวใหญ่ขนาดรับรองป้าหันทีแน่นอนอ่ะเอาไป
เขาถ่ายดีแต่แม่หลวงเจ้าขอสักชุดได้ก่อเจ้า
อ่ะ
อันอันน้องขอตัวเจ้าไม่หลวงจะไปฮื้อย้ายย้ายหนาโทรหาน้องว่านคำบึดสัญญาณมาดิโทรศัพท์ข้างกึกดึกแล้วหาว่าไผ่ไม่ยากของยายลุเต้ๆน่ะตัวเก่าอ่ะเนี่ยลุคนเดียว
อ่ะเอาไป
อ๋ออีแม่อันนี้เนอะอ่านนี่ทีอ่านย่อยๆอ่านให้ละเอียดนะแม่เนอะอ่านมดมดจังเสียงนี้
ดีเจ้าไม่หลวง กับเนี่ยป้าจะได้ฮู้ว่าอันไหนมันยะได้อันไหนมันยะบ่ได้
กำนี่ก็บ่มีปัญหาละ คนเฒ่ากับใครไปแอว ลูกหลานกับกัวพ่อแม่ตัวเก่าไปรบกวนคนอื่นอันกับปะกับคนเกิงตางกันแล้วกันเนาะป้าเปิ้นไปเหียป่อแม่น่ะเปิ้นใครหู้ใครหันเปิ้นจะได้มีความสุขบ่ใช่ป้ากันละคนเฒ่าอยู่บ้านก็ก็กักงัก
อ่านแม่อ่านก่อนอ่านสักเสียแล้วน้องอย่าปาไปแอวตัวเองถ้าเอาน้องปาไป